วง วงรีอ่ะมาดูกันเลยค่ะลูกในสไลด์กันเลยนะคะ วันนี้ก็เรียนกันต่อนะคะรูปวงรี ที่ตรงลูกศรชี้นะคะ อันนี้ก็เส้นรอบวงรอบเลยเห็นไหมคะเส้นรอบวง นะคะส่วนโค้งรอบ นะคะเส้นรอบวง อันนี้ก็รูปวงรีอีกเช่นกัน นะคะ อ่าอันนี้ก็วงรี นะคะ ค่ะ อ้าวสรุปว่ายังไงคะรูปวงรี เมื่อกี้บันทึกไปแล้วใช่ไหมคะว่ารูปวงกลม ทีนี้จะไม่ต้องบันทึกเยอะๆก็ เขียนเพิ่มไปนิดนึงและรูปวงรีเพิ่มไปนิดนึงต่อจากรูปวงกลมเพราะว่าข้อความก็จะเหมือนกัน ไม่งั้นเขียนซ้ำกัน ดีไหมคะเขียนเพิ่มไปนิดนึงว่าและ อ่าต่อไปเลยและรูปวงรีเลยลูก
โอ้โหเราจะเขียนยังไงนี่
เพิ่มไปนิดนึง ลักษณะนะคะ ค่ะ ก็เขียนไปนิดนึงอย่างนี้ค่ะกรลักษณ์เขียนว่ารูปวงรีเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติเอาแค่นี้พอดีไหม ค่ะเพราะว่าลักษณะแบนไม่มีความหนาไม่มีความลึกก็เหมือนกันนักเรียนเขียนย่อๆเอาว่ารูปวงรีเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติเท่านี้พอนะคะ ใครเข้าใจแล้วคะ ค่ะ
ว่าเป็นสิ่งนี้ด้วย เขียนตัวนี้เลยเหรอ ไม่ต้องหมดถึงสองไม่ติด
ค่ะ ดูแบบฝึกกันนะคะตอบคำถามค่ะ
หามีแบบฝึกด้วย
อ่ารูปใดบ้างเป็นรูปวงรี อ่าตอบพร้อมๆกันเลยลูก รูปใดบ้างเป็นรูปวงรี
คอควายยอหญิงครับคอควายกับยอหญิงครับ
คะ รูป อันนี้ไม่ต้องเขียนนะคะช่วยกันตอบ คอกับ
เย้
คอกับยอ นะคะคอกับยอ ต่อไปค่ะรูปใดบ้างเป็นรูปวงรี
ขอไข่กับงองูครับ
คะ
ขอไข่กับงองูครับ
ขอไข่กับ งองูนะคะถูกต้องค่ะขอไข่กับงองู นะคะ อ้าวส่วนที่แลเงาในข้อใดเป็นรูปวงรี ข้อไหนคะ
รูปที่หกครับ เย้
เป็นไงคะวันนี้เรียน สองรูปเลยใช่ไหมคะรูปเรขาคณิตนะคะก็มีรูปวงกลมและรูป
วงรี
วงรีเป็นรูปเรขาคณิตสองมิตินะคะก็มีลักษณะแบน ไม่มีความหนาไม่มีความลึกนะคะฝากนักเรียนไปทบทวนด้วยนะคะเสาร์อาทิตย์สองวันนะคะไปทบทวนอ่านหนังสือในทุกๆวิชาเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะวันนี้หมดเวลาสวัสดีค่ะ
นักเรียนหมดทำความเคารพขอบคุณ